สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Harvest Moon Friends of Mineral Town ครับ อ่ะ ตั้งชื่อแล้ว อันนี้ชื่อเป็นปลาหยุด มูนยัมมี่ ครับผม อืม อืม นะ M M Y N โอเค ส่วนวันเกิดนี่ก็ ส่งส่งไปเลยดีกว่า ชื่อฟาร์มครับ I นะไอเฮียทูครับเพราะว่า ไปไหนก็จะได้ได้ยินว่า ฟาร์มนี้เฮียทู ใส่ชื่อหมาครับ อืม ซีลา อืม อ่าเรียบร้อยแล้ว นี่เทศมนตรีมาหา ดีชื่อโทมัส อ่า เริ่ม เริ่มเกมแล้ว เอาขอ เอาเครื่องมือก่อนเลย อืม เอาจอบ เอาหมด เอาน้ำ เอาค้อนไปด้วย เพราะว่าจะได้ไปลงเหมือง อืม โอเค จะมีเทศมนตรีมาหา จะมาสอนการ อืม โอเคครับ สอนการทำฟาร์ม แต่ว่าเราโปรแล้ว ไม่จำเป็น อ่า เทศมนตรีไปจะมีชายคนขายของชื่อว่าแซก นี่ไม่ใช่แซกชุมแพ <laughs> เนี่ย มารับของของตอนห้าโมง อ่า อันเนี้ย เฮ้ย อืม เราต้องเคลียร์ก่อนปิ เห็นเป็นเคียว อืม อ่า เก็บน้ำผึ้งก่อนเลย ถ้าจะขายเนี่ย ต้องหาที่ล้าวไก่ไม่ก็คอกสัตว์เนี่ย จะได้เก็บเวลา อืม อ่า เก็บอะไรมันขายได้ก็เก็บไป อืม ชี- ชีวิตของปลาหยุด อือฮึ เพราะว่าในล้าวไก่และคอกสัตว์มีกล่องของขายของเนี่ย ขายล้าว ขายใส่กล่องในล้าวเนี่ย เพราะในล้าวมันหยุดเวลาเอาไว้ไง เออ อืม ไปภูเขาก็เก็บหน่อไม้ อืม กระรอก ในเพวันถือได้แต่ในเกมบอยถือไม่ได้นะ อืม อ้าว โยนใส่กล่อง อืม เราไปร้านขายของเพื่อไปซื้อเม็ดพันธุ์กัน คือเราซื้อแตงกวาเพราะว่าจะได้ อ่ะเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวได้เรื่อยๆ เนี่ย อ่ะ เนี่ยซื้อแตงกวามาสองถุง เนี่ยมีแค่ห้าร้อย อืม หมดแล้วนั้น อืม อืม อันนี้ลืมไปหมดแล้วเนี่ย มันเดียวเดียว ทำได้บางส่วน อืมปิดก่อน อืมไปไหนของมันเนี่ย เฮ้อ อืมไม่เกิดเหตุการณ์ อืม กลับบ้าน ไปขุดเหมือง อ่า เราเข้าเหมืองเลย เปลี่ยนเครื่องมือ อ่า เซฟก่อน อ่า เจอบันได อันนี้แรกกากาขายได้บาทเดียว อืม อืม เนี่ย สองทีเจอ สองครับ อืมเจอเงิน ขุด ขุดแร่วนไป เออเจอหญ้าสีดำ กินได้ อืม หิวพลาดทำไมวะ อืมแร่กากาก อืม บันไดอยู่นี่ อืมขุดมา เจอแร่เงิน อืมกาก อืมเจอบันได อ่าเริ่มเหนื่อยแล้ว อืม อู้ทีเดียวเจอเลย อืมขุดไป อืม อืมแร่ทอง อืมสลับ จะเอาหญ้าดำ เออกิน อืมบันได ไม่ขึ้น อืมเดี๋ยวหญ้าดำกิน แดกไป อืม โอ้อยู่ชั้นสิบสอง แร่ทอง อืมตอนนี้ยังไม่เจอแร่มิสทรีเลย อืมเอาไปขาย อืม จะขุดทำไม อืมขายไป ไปขุดเหมืองต่อ ไม่รู้ว่าไป อาบน้ำร้อนที อืม เซฟ อ่าขุดไป โอ้ยังไม่เจอบันไดเลยเออเจอแล้ว <laughs> ไม่ขึ้น อืม โอ้โห พอพอ อืมแร่เงิน แร่เงิน อืม อืมขาย เนี่ย ร้านบ่อน้ำร้อนที่ว่าบาเล่ถ้า ถ้าญี่ปุ่นเรียกว่ามูกิ อืมอ่า ตอนนี้ยังไม่มีกระบุงใส่ของนะ อืม มีคนมาใหม่นะครับชื่อเมย์ เป็นเพื่อนกันเถอะ อืม เอ็นตอบ อ่ะขุด มันเจอบันไดแล้ว อืม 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 โอ้แลกกับกาก อืมเซฟ อ่ะเจอหญ้าสีดำ อืม อืม อืมแร่กากาโอ้โหสองอัน สามอันโอ้โห สามอันติดต่อกันเลย โอ้โหสี่อัน ห้าอันติดเลยโอ้โหไอ ไอหอยหลอด <laughs> เออเจอแร่ พอขายได้สักหน่อยเหอะ ขึ้นแล้ว อืม อ่าไม่ต้องปลูกพืช อืมเจอแร่กากาห้าอันติด อืมไปขายแล้วก็ไปปลูกพืชปลูกแตงกวา อ่าใช้เคียว เคลียร์พื้นที่สักหน่อย อ่าพรวนให้ พรวนเป็นช่องๆ เพราะบัวรดน้ำเราเนี่ยยังไม่ถึงเวลสอง เลยลดไม่ถึงตรงกลาง เฮ้ยอย่าพึ่งดิ <laughs> อย่าพึ่งหน้าฟ้าสิ อืม อืมพรุ่งนี้แดดออก อืมแตงกวาบัวรดน้ำอีก อืม เราต้อง ตักน้ำก่อน <laughs> เออ อ่า อืมว่าน รถ อืม พอเสร็จแล้ว เซฟก่อน อืม หมาอยู่ไหนวะ โห อยู่ อยู่ตรงนี้ อืม อ่า ขนหมากลับบ้าน โอเค วันนี้ก็สำหรับเกม Harvest Moon Friends of the Mineral Town สมควรแก่เวลาแล้ว สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ